สวัสดีครับผมวันนี้เรามาคุยเรื่องของลำดับงาน process การตัดต่อนะฮะอะไรจะก่อนอะไรจะหลังจะเพลงจะภาพยังไง จริง ๆ เรื่องนี้ต้องบอกเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยหัวใจหลักเลยทำไมผมถึงเพิ่งมาทำคอนเทนต์ อย่างแรกเลยส่วนมากผมจะวางตัว aroll ก่อนนะครับ เป็นตัวนำเรื่องหลักที่เป็นผมพูด talking head เองก็ตาม หรือว่าถ้าจะมี acting หรือว่าอะไรที่มันเป็นตัวดำเนินเรื่องตัดส่วนนั้นก่อน เราจะวางจังหวะตรงไหนช่วงไหนที่จะเว้นเอาไว้ ถ้าเกิดคุณไปดูในไทม์ไลน์ของผมเนี่ยคุณเห็นมันมีช่วงที่บล็อกดำๆอันนั้นเราจะเว้นเอาไว้ก่อน ว่าช่วงนี้เป็นภาพ B-roll ประกอบนะ ไม่มีการพูดนะ แปลว่าในหัวเราเนี่ยจะต้องมีจินตนาการไปแล้วว่าเราพูดมาจบตรงนี้แล้วเราจะตัดเข้าวิดีโอ B-roll หรืออะไรประมาณนั้น พอมี aroll ปุ๊บ เราจะเริ่มมาดีไซน์ดนตรี ดนตรีนะไม่ใช่พวก sound effect ต่างๆนะครับผม เอามาวางเพื่อประกอบว่าเนื้อหาเราเนี่ย ดนตรีจะมาลงช่วงไหน หรือช่วงไหนที่จะไม่มี และช่วงไหนที่เราจะตัดเข้าช่วง B-roll เต็มๆ ที่จะไม่มีเราพูด ดังนั้นในช่วงที่เว้นดำไว้คุณจะเห็นว่าจะเป็นช่วงที่เดี๋ยวดนตรีจะเข้า จะเป็นช่วงเวลาที่เราดีไซน์เลยว่าเราจะให้วิดีโอทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นรูปแบบยังไง ดังนั้นอันต่อมาเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดของผมนะฮะคือจะเป็นวางช่วงของ B-roll หรือว่าภาพประกอบที่จะ match ลงไป หาเรื่องราวที่มันมาเข้ากับสิ่งที่เราคุยที่เราเล่านะฮะอาจจะใส่เทคนิค transition masking หรือเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องอะไรที่มัน match กับ aroll ตรงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะเริ่มแก้ไขภาพรวมทั้งหมดเพราะเราจะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว โครงเรื่องหลักทั้งหมดเสร็จเนี่ยเราจะแบ่งอีกประมาณ3 part 3 ขั้นตอนที่เราจะทำเราตัดต่อคนเดียวเราอาจจะมาวางในเรื่องของ text ก่อนซูเปอร์ต่างๆที่ขึ้นมาเพราะตรงนี้มันเป็นส่วนสำคัญเป็นหัวใจหลักหนึ่งอย่างที่ใช้ในการเล่าเรื่อง ส่วนต่อมาเราจะมาลงที่พวก sound effect sound ambient ต่างๆ ฝ่ายคนทำ sound เนี่ยเขาจะสามารถจะดีไซน์ได้ว่าเฮ้ยซูเปอร์เราขึ้นอย่างนี้มันอาจจะมีเสียงอย่างนี้ประกอบดีไหมหรือมันจะมี process ยังไง สุดท้ายก็คือส่วนเรื่องของการเกรดสีทั้งหมด แต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นในรูปแบบของผมมันมีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราทำงานเป็นทีมมีทีมงานที่เป็นเฉพาะทางในส่วนตรงนั้น เราอาจจะแยกไอ้3 part เนี้ยกระจายออกมาเป็น 3 ทาง แยกกันทำเลย และเอามาประกอบที่หลังก็จะได้งานผลงานออกมาเป็น process งาน 1 ชิ้นทั้งหมด เราจะเรียกว่า process ขั้นตอนที่0แล้วกัน เราจะมีช่วงของเวลาของการเขาเรียกว่า cut foot นะครับ ถ้าย้อนกลับไปตอนแรกเลย เราจะยังไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้น เราจะเลือกจาก footage ข้างบน แล้วก็คัดช่วงเวลาที่เราคิดว่าดีที่สุด take ที่ดีที่สุดลงมาวาง รวมกันเอาไว้ก่อนเลย เหมือนเราคัดไฮไลท์ของมันมาก่อน พอข้อดีของตรงนี้ก็คือพอเราเห็น footage ทั้งหมดปุ๊บเนี่ยบางทีเราดีไซน์เนื้อเรื่องดีไซน์ story ได้ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งคนถ่ายกับคนตัดเป็นคนละคนกัน เราก็อาจจะไม่ได้เห็นตั้งแต่ว่าตอนถ่ายเขาถ่ายมาเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่าง คำถามที่เจอบ่อยก็คือเราจะเลือกเพลงก่อนหรือเอาทำวิดีโอก่อนแล้วค่อยมาเลือกเพลงใส่ที่หลัง ถ้าสมมุติว่าเป็นดนตรีประกอบกับ action ผมอาจจะให้เพลงเป็นตัวนำในการที่ดีไซน์วางเพลงไว้ก่อนว่าเพลงจะประมาณนี้ปุ๊บแล้วเราค่อยเอา footage ที่เราเลือกเนี่ยเอามาวางใส่ แต่ถ้าเป็นการเล่าเรื่องเป็นหลักเช่นเป็นผมพูด หรือว่าเป็น acting หรือว่าเป็นอะไรที่เป็นการเรื่องผมจะเอาเนื้อเรื่องหลักมาก่อน แล้วเราค่อย design sound ไปประกอบ ถ้าเราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสถานที่เลนส์มุมกว้างอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันเหมาะที่สุดอย่างหนึ่งเลยในการเล่าเรื่องภาพกว้างให้เห็นพื้นที่อลังการนะครับผมสำคัญคือขนาดเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างจะเล็กมาก สามารถขึ้นกับ A7S แล้วก็ขึ้น gimbal ได้เรียกว่าแทบจะทุกขนาดเลยนี่ในรูปแบบของการตัดต่องานหรืออะไรก็ตามแต่มันขึ้นอยู่กับสเกลงานที่เราทำด้วยบางคนทำงานคนเดียว บางคนอย่างของผมเนี่ยจะเป็นแค่ทีมเล็กๆมีไม่กี่คนนะฮะหรือว่าบางทีเป็น production ใหญ่ซึ่งวิธีคิดหรือการวางแผนแต่ละรูปแบบเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นบางทีเราอาจจะต้องคำนวณเรื่องของเวลางบประมาณความซีเรียสของงานมาเป็นสำคัญว่า process บาง process จะเป็น process ไหน หรือว่าบางงานเนี่ยบางคนอาจจะเอา footage ทั้งหมดเนี่ยส่งไปเกรดสีก่อนด้วยซ้ำแล้วก็ตรงนั้นเอามาทำโปรแกรมที่จะใช้ข้ามโปรแกรมกันมันจะมีปัญหาไหมจริงๆแล้วถ้าจะดีถ้าเกิดทำงานเป็นทีมเล็กๆเนี่ยการใช้โปรแกรมเดียวกันมันก็จะเป็นอะไรที่ทำงานง่ายกว่า ดังนั้นรูปแบบผมห้ามเอามาเป็นบรรทัดฐานของทุกๆงาน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับรูปแบบงานและความถนัดของแต่ละคน ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนในรูปแบบงานของคุณ ถ้าคุณคิดว่าแบบรูปแบบงานของคุณมัน work แล้วก็โอเค อันนี้แค่เป็นหนึ่งแนวทางที่ผมทำงานมาสำคัญถ้ามันออกมาเป็น final งานที่ดีมันก็จบปะ